สบายดี Kong Auto service มื้อนี้ก็มาเจออีกในคลิปหนึ่งงานกับ Fortuner นะ มีอาการขับไปแล้วดับนะดับกลางอากาศ กลับมาเบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นย้อนหยังเนาะกับคันนี้เนาะ แต่ว่าขับขับไประยะประมาณ สิบหายี่สิบกิโล มีอาการดับเร่งบ่ขึ้นเร่งบ่ออกแล้วเนาะกับคันนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่งทางในเนาะมาสแกนเบิ่งโค้ดกันเนาะ เออ มาเบิ่งทางใน ว่าสิขึ้นโค้ดหยังกับคันนี้ เบื้องต้นได้ ทำการเช็ค โค้ดเบิ่งกันนะก่อน ก่อนอื่นหมดนะอืมแล้วมาเบิ่งว่าสิขึ้นโค้ดหยังกับ Fortuner คันนี้นะ คันนี้ก็แล่นมาได้เท่าไหร่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน เจ็ดร้อยกิโลนะกับคันนี้นะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิเกิดหยังขึ้นกับคันนี้ เข้าสแกนเบิ่งแล้ว เนาะขึ้นโค้ดนี้เนาะ P ศูนย์ศูนย์เก้าสาม เนาะ เออถือว่าโค้ดนี้เป็นโค้ด กว้างที่สุดเลย ของรถเนาะ อืม เริ่มต้นแต่ถังน้ำมันพู้นแหละมาหากองมาหาปั๊ม มาหารางมา อหย่าง เอช วี Valve หัวฉีด อหย่างต่างๆเนาะคือว่ายาวเนาะกับโค้ดนี่เดี๋ยวจัดการให้เนาะกับโค้ดนี่ มาเบิ่งว่า สิเป็นย้อนหยังนะกับคันนี้อาการ ขับไปแล้วดับเนาะเร่งบ่ขึ้นเร่งบ่ออก เออเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ อ่ะ Fortuner คันนี้เนาะมาเบิ่งค่าหัวฉีด เออ นี่เนาะค่าหัวฉีด หนึ่งสองสาม มีปัญหาเนาะเออเดี๋ยวจัดการให้ตอนนี้เครื่องสั่นขนาดเลย นี่เนาะ เครื่องสั่น แต่ล้อปกติแต่ว่าเครื่องสั่นเนาะเพราะว่ามี หัวที่สามนี่ชื่อว่านักกลัวหมู่เนาะเฮ็ดให้เครื่องสั่นเออเดี๋ยวจัดการให้ใหม่เนาะ กับเคสนี้ นี่เนาะเครื่องสั่นเลยนี่ เออ เดี๋ยวจัดการให้เนาะกับโค้ด P ศูนย์ศูนย์เก้าสาม อ่ะก่อนอื่นเบิดก็เอา หัวฉีดออกมาเทสมาตวงเบิ่งก่อนเนาะ อืม เอาหัวฉีดออกมาเทสมาตวงเบิ่งค่า เนาะการฉีดการไหลกลับเนาะ หัวฉีดละออกมาแล้ว ได้ทำการล้างทำความสะอาดให้ แล้วก็มาขึ้นเครื่องเทสนะนี่ เครื่องเทสขึ้นเครื่อง ตวง เออเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน อ่ะกับ Fortuner คันนี้ ได้ทำการเทสเปลี่ยนปลาย ให้นะทั้งสี่ต้น เอาเบิ่งนะการเทสตวง ค่าต่างๆ อ่ะหัวซีดได้ เทสตวง เปลี่ยนปลายให้แล้วเนาะ กับคันนี้ ทั้งสี่ต้น อ่ะ ได้ทำการ ใส่หัวฉีดเข้าไปแล้วนะ ทั้งสี่ต้นจัดให้ ปลายใหม่เนาะเทสตวง ค่า การฉีด เนาะ จัดการให้หมดแล้วเนาะทั้งสี่ต้นเออเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นการประกอบ เนาะ มาเบิ่งเนาะกับเคสนี้สิจบได้ระบ่เนาะกับ P ศูนย์ศูนย์เก้าสาม อ่ะกับ Fortuner คันนี้เนาะ ติดขึ้นมาแล้ว นะ เครื่องนิ่งเลยนะบัดนี้เครื่องนิ่งเลย เอ้ นิ่งกริบเลยนะ เออบ่คือตอนมาเนาะสั่น เหมือน เดินบนเต็มสูบเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งค่าส้นหัวซีดเนาะสิแตกต่าง กันส่ำใดเนาะ อ่ะมาเบิ่งเนาะ หลังจากทำการ ซ่อมเนาะหัวซีดถือว่าดีหลายเนาะ จ้าง ต่างเนาะ กับตอนมาเลยนี่ ตอนมาหัวที่หนึ่งกับสองสามเนาะมีปัญหา หัวที่สองนี่นะโกโกมูเลยนะโกเพื่อนเลย ติดบวกห้าเลยเนาะ เออถือว่า จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ กับคันนี้ อืม เดี๋ยวออกไปแล่นทดสอบเบิ่งเนาะบัดนี้ อ่ะ แล่นทดสอบเนาะบัดนี้ ทำการออกแล่นทดสอบ เพื่อส่งงานลูกค้านะ ตรวจเช็คเบิ่งรอยรั่วรอยซึมต่างๆ เออเดี๋ยวแล่นประมาณจัก สักสิบ ยี่สิบกิโลเนาะเดี๋ยวมาเบิ่ง นำกันเนาะเออกับ คันนี้จบได้หรือบ่ ตอนนี้บ่มีโค้ดบ่มีหยังขึ้นแล้วเนาะ อ่ะหลังจากแล่นมาได้ประมาณ ยี่สิบกิโลแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้าว หัวฉีดกัน อ่ะนี่เนาะข้าวหัวฉีดก็ประมาณนี้เนาะหลังจาก ขับมาได้ ยี่สิบกิโลแล้วนะพอประมาณ ข้าวหัวฉีดก็อยู่ประมาณนี้เนาะ เอ่อหลังจากนั้นเขาก็ แล่นกลับไปอู่นะเช็ครอย รอยรั่วต่างๆเอ่อแล้วก็ เตรียมส่งลูกค้านะ มาเบิ่งนำกันเลย อ่ะหลังจาก แล่น ทดสอบแล้วเนาะบ่มีอาการ ถือว่าขับขับไประดับเนาะบ่มีแล้ว เออกับเคสนี้บ่มีไฟโซ่บ่มีหยังแล้วเนาะ ต่อไปก็สิเป็นการ ถือว่า เช็คหยังต่างๆ แล้วก็ ส่งลูกค้านะกับเคสนี้ อ่ะหลังจากไป ขับทดลองมาแล้วเนาะถือว่าอาการกับปกติแล้วฮะ บ่มีไฟขึ้น บ่มีอาการถือว่าดับแล้วเนาะ เออโค้ดก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว เออถือว่าจบเนาะกับคันนี้ ตอนนี้ก็เฮาก็เช็ครอยรั่วต่างๆ แล้วบ่มีเนาะบ่มีรอยรั่วรอยซึม ต่อไปก็เป็นการส่งมอบลูกค้าเนาะกับ Fortuner คันนี้เนาะ อ่า ขอกล่าวคำว่าขอขอบใจเนาะกับเคสนี้เนาะ จบไปด้วยดี ขอขอบใจ